พาไปตะลุยกิน ยี่สิบ ร้านตลาดต้นสักจังหวัดนนทบุรี ร้านของกินเยอะมากที่จอดรถที่นั่งทานเพียบเลยนะคะ ใครอยากรู้ว่าคลิปนี้กินอะไรบ้าง ตามมาดูรีวิวกันเลยค่ะ ร้านแรกนะคะเป็นปาท่องโก๋สะบัดน้ำมันชื่อว่าร้านปั้นแป้งที่หน้าร้านนะคะเขาก็จะทอดปาท่องโก๋กันแบบสดๆร้อนๆเลยค่ะปาท่องโก๋ตัวอวบน่าทานมากนะคะแล้วพอทอดเสร็จเขาก็จะเอาไปใส่ในเครื่องสะบัดน้ำมันค่ะซึ่งแบบสะบัดน้ำมันนะคะแพรว่าเขาจะอมน้ำมันน้อยลงแป้งมีความกรอบโป่งข้างในเหนียวนุ่มวันนี้จัดมาคู่กับสังขยาใบเตยชุดละห้าสิบนะคะตัวสังขยาใบเตยรสชาติหวานมันหอมใบเตยดีค่ะและร้านต่อมานะคะเป็นร้านแก้มยุ้ยขนมไข่เต่ามันม่วงขนมไข่เต่าชุดละสามสิบที่หน้าร้านนะคะเขาจะมีเตาทอดขนมไข่เต่าเยอะมากค่ะและทุกเตาก็คือทอดแต่ขนมไข่เต่ามันม่วงแบบนี้นะคะทอดกันแบบร้อนๆคือตอนไปซื้อนะคะก็คือได้กินของทอดใหม่ไม่มีของเก่าเลยค่ะขนมไข่เต่าหนึ่งชุดนะคะจะได้ทั้งหมดสิบลูกค่ะแป้งข้างนอกนะคะกรอบข้างในมีความเหนียวนุ่มยืดแบบนี้เลยค่ะและร้านต่อมานะคะพาเดินมาเจอร้านอากงโบเกียค่ะที่หน้าร้านมีเครื่องให้เลือกเยอะมากสามารถเลือกระดับความหวานได้นะคะซึ่งวันนี้แพรเลือกสั่งเป็นเมนูโบเกียแก้วโอ่งแก้วละสามสิบห้าใส่เครื่องทุกอย่างพอสั่งเสร็จนะคะพี่เขาก็จะตักเครื่องใส่ให้เราค่ะคือเครื่องเขามีให้เลือกเยอะมากแต่ว่าถ้าใครไม่กินตัวไหนก็สามารถบอกได้นะคะเสร็จแล้วเขาก็จะราดน้ำลำไยเข้มข้นให้แบบนี้เลยค่ะหนึ่งแก้วคือได้เครื่องแบบแน่นมากนะคะและเวลากินเราให้ละลายแป๊บหนึ่งก่อนคลุกให้ผสมกันค่ะตัวน้ำลำไยเขานี่คือเข้มข้นมากค่ะและต่อมานะคะเป็นร้านไส้กรอกหน้าเซเว่นที่หน้าร้านนะคะเขาจะมีไส้กรอกให้เลือกหลายแบบเลยค่ะสามารถหยิบถาดกับที่คีบคีบตักเองแบบนี้ได้เลยนะคะจากนั้นร้านเขาก็จะหั่นเป็นชิ้นให้ค่ะเสร็จแล้วเราก็จะเอามาเติมผักเติมซอสสามารถเติมฟรีได้ไม่อั้นเลยนะคะซึ่งตัวซอสนะคะก็มีให้เลือกหลายอย่างมีทั้งซอสพริกซอสมะเขือเทศมายองเนสแล้วก็พวกมัสตาร์ดค่ะซึ่งตัวไส้กรอกนะคะแพรว่าเขาใช้ของค่อนข้างโอเคเลยค่ะแป้งไม่เยอะแล้วก็ชิ้นค่อนข้างใหญ่และต่อมานะคะเป็นร้านโมโม่เคฟวันนี้นะคะแพรสั่งเป็นแบบแป้งวานิลาค่ะที่ร้านเขาก็จะเอาแป้งมาละเลงบนเตาให้แบบนี้นะคะส่วนตัวไส้แพรสั่งเป็นไส้วิปครีมเบิ้ลช็อตวิปครีมอีกหนึ่งช็อตค่ะซึ่งเมนูนี้นะคะแนะนำให้รอเวลาแป๊บหนึ่งนะคะเพราะต้องรอให้แป้งเครปเย็นก่อนเสร็จแล้วนะคะพี่เขาก็จะอัดวิปครีมนมสดใส่มาแบบจุกๆแบบนี้เลยค่ะชิ้นนี้นะคะแพรจ่ายไปหกสิบห้าค่ะไส้วิปครีมนมคือมาแบบจุกๆตัวแป้งกรอบหอมดีเลยนะคะและร้านต่อมานะคะแพรเดินมาจัดอาหารญี่ปุ่นที่ร้านดงบุรีค่ะที่หน้าร้านจะมีพวกเมนูข้าวด้งข้าวแกงกะหรี่แล้วก็พวกราเมงนะคะแต่วันนี้แพรสั่งเป็นเมนูบะหมี่เย็นกุ้งทอดชุดนี้นะคะหนึ่งร้อยเก้าบาทซึ่งปริมาณเครื่องเขาให้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะทั้งเส้นทั้งสาหร่ายแล้วก็ให้กุ้งทอดมาอีกสองตัวและตัวน้ำซอสจิ้มเส้นของเขานะคะรสชาติออกกลมกล่อมค่ะไม่เค็มจนเกินไปนะคะอร่อยเข้ากับเส้นดีเลยค่ะและร้านต่อมานะคะเป็นร้านแม่ไก่ไส้กรอกอินเตอร์ค่ะวันนี้แพรจัดเป็นไซส์ เอส ขนาดหนึ่งร้อยสิบเก้านะคะสามารถเลือกไส้กรอกได้สองตัวแพรเลือกเป็นไส้กะเพรากับไส้หมูวุ้นเส้นตัวไส้กรอกก็ทำออกมาไม่เค็มดีนะคะหนังมีความกรุบนิดๆและถัดมานะคะแพรเดินมาจัดเมนูอะโวคาโดปั่นน้ำส้มของร้านมาอะโวคาโดค่ะโดยที่ร้านนะคะเขาจะปั่นแยกสอง layer แบบนี้ค่ะข้างล่างเป็น layer น้ำส้มปั่นส่วนข้างบนนะคะเป็นอะโวคาโดปั่นแล้วพอราดใส่แก้วเสร็จนะคะเขาก็จะ top ด้วยเนื้ออะโวคาโดหั่นเต๋าค่ะ ใส่มาค่อนข้างเยอะแบบนี้เลยนะคะ ตัวอะโวคาโดปั่นรสชาติจะออกมันๆนะคะ ตัดกับรสชาติเปรี้ยวหวานของน้ำส้มเลยค่ะ และจากนั้นแพรก็เดินมาจัดโตเกียวของร้านราชาขนมโตเกียว วันนี้จัดมาลองหลายไส้เลยค่ะ และหลังจากที่สั่งเสร็จนะคะ เขาก็จะเรียงแป้งโตเกียวให้เราค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ไส้มาแบบแน่นๆเลยนะคะ วันนี้แพรสั่งมาทั้งไส้แฮม ไส้ไส้กรอก แล้วก็ไส้พวกสเต็กไก่ ซึ่งถ้าทานแบบร้อนๆนะคะ แป้งเขาจะกรอบมากๆค่ะ ส่วนข้างในก็เป็นไส้ไส้กรอกแน่นๆ ส่วนไส้ครีมนะคะ รสชาติหวานมันดีค่ะ และจากนั้นนะคะแพรก็เดินมาจัดร้านขนมครกไส้ทะลักพบพลอยค่ะ ที่หน้าร้านนะคะ แป้งเขาสีแปลกดี มีทั้งแป้งใบเตย แป้งฟักทองนะคะ ซึ่งวันนี้แพรจัดเป็นแป้งฟักทองแบบคละไส้มาค่ะ หน้าขนมครกเขาใส่มาแน่นดีค่ะ ส่วนตัวแป้งจะมีกลิ่นหอมฟักทอง และจากนั้นนะคะ แพรก็เดินมาจัดผลไม้ของร้านเฮงเฮงฟรุตพอมองเข้าไปในตู้นะคะ ก็ไปสะดุดตากับลำไยคว้านเมล็ดค่ะ ซึ่งบอกเลยว่ารสชาติหวานฉ่ำมาก ที่สำคัญกินสะดวกสุดๆค่ะ ส่วนพวกผลไม้พร้อมทานแพรแนะนำฝรั่งไส้แดงเลยค่ะ อร่อยมาก และจากนั้นนะคะ แพรก็เดินมาจัดบะหมี่ต้มยำน้ำข้นหมูสับใส่ไข่ออนเซ็นของร้านสิรินูเดิลค่ะ ที่ร้านนะคะจะใช้เป็นเส้นบะหมี่ไข่แบบเส้นเล็กๆแล้วก็ใส่หมูสับมาให้เราค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ซึ่งตัวต้มยำน้ำข้นนะคะ เขาจะใส่เป็นนมนะคะ รสชาติมันจะออกมีความเผ็ดแซ่บแล้วก็มีความมันนัวของนมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะใส่ไข่ออนเซ็นแล้วก็ราดน้ำต้มยำแซ่บๆมาแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งส่วนตัวนะคะ แพรคิดว่าน้ำซุปต้มยำของร้านนี้เขาปรุงมารสชาติค่อนข้างจัดอยู่แล้วค่ะ มีความเปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ดครบเลยนะคะ ยิ่งกินบะหมี่คู่กับน้ำซุปใส่หมูสับกับไข่ออนเซ็นเด้งๆนะคะ บอกเลยว่าดีงามมากๆเลยค่ะ และในตลาดนี้นะคะเขามีพวกร้านยำส้มตำหลายร้านเลยค่ะ วันนี้แพรมาจัดร้านส้มตำปหนึ่งทับสามสิบสั่งเป็นยำมาม่าหมูสับนะคะ เขาจะมีกุ้งหมูยอไส้กรอกให้ด้วย วันนี้แพรเลือกสั่งแบบใส่น้ำปลาร้า ตัวน้ำยำร้านนี้เขาปรุงมาแบบไม่หวานมากนะคะ ส่วนเส้นมาม่าคือลวกมาแบบหนึบกำลังดีค่ะ กินคู่กับเครื่องคือแซ่บมาก และต่อมานะคะเป็นร้านพริกกับเกลือ นี่แพรเลือกสั่งเป็นข้าวไข่เยิ้มพริกเกลือกุ้งนะคะ อันนี้จานละเก้าสิบเก้าค่ะ ไข่เยิ้มหนึ่งจานนะคะ จะได้ไข่ประมาณสองฟองค่ะ ที่ร้านนี้นะคะทำไข่เยิ้มได้นุ่มมาก แล้วไข่ก็ไม่แห้งจนเกินไปนะคะส่วนตัวพริกเกลือกุ้งนะคะ ที่ร้านเขาจะใช้เป็นเนื้อกุ้งหั่นเป็นท่อนๆค่ะ หนึ่งจานให้กุ้งมาค่อนข้างเยอะ รสชาติจะออกเค็มเผ็ด แล้วก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้ในจานด้วยนะคะ ตอนยืนดูเขาทำนะคะ บอกเลยว่าน่ากินขนาดกินมาหลายอย่างแล้วนะคะ เห็นแล้วยังหิวเลยค่ะ ยิ่งเวลากินนะคะแนะนำให้ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปนิดนึง บอกเลยว่าแซ่บมากค่ะ และต่อมานะคะเป็นร้านผัดไทยใบตอง วันนี้แพรสั่งเป็นผัดไทยแบบโบราณ และขอบอกไว้เลยนะคะ ว่าถ้าใครไม่ชอบผัดไทยแบบติดหวานนะคะ มาร้านนี้คือตอบโจทย์ค่ะ รสชาติผัดไทยคือออกมาเป็นน้ำซอสผัดไทยที่ไม่ติดหวานและได้รสชาติมะขามเปียกชัดเจนเลยค่ะทุกคน และใครชอบทานกุ้งนะคะ ที่ร้านจะมีกุ้งสดแบบตัวเล็กแล้วก็กุ้งแม่น้ำให้ด้วยนะคะ พอเขาผัดให้เสร็จแล้วก็มาเติมพริกป่นกับถั่วลิสงคั่วหน้าร้านได้เลยค่ะเส้นเขาเหนียวนุ่มดีแล้วก็ให้มาปริมาณค่อนข้างเยอะเลยนะคะ และต่อมาเราเดินมาจากไอติมกันบ้างค่ะ เป็นร้านมหาชัยไอศครีมกับร้านอาลีนะคะ แพรสั่งเป็น honey coconut toast ตัวแป้งขนมปังนะคะเขาจะใช้เป็นขนมปังจากยีสต์ธรรมชาตินะคะ แล้วก็ใส่ไอติมกะทิของมหาชัยโรยคอนเฟกแล้วก็ราดน้ำผึ้งมาแบบฉ่ำๆแบบนี้เลยค่ะ ที่แพรสั่งชิ้นละห้าสิบเก้านะคะ ได้รสชาติน้ำผึ้งแบบเน้นๆเลยค่ะ และจากนั้นเราก็เดินมาเจอร้านผลไม้แช่บ๊วยซอยอารี วันนี้นะคะแพรสั่งเป็นเมนูโปรดเลยค่ะ ฝรั่งดองบ๊วยสั่งแบบเฉาะไม่เอาเม็ดนะคะ ฝรั่งเขาดองเข้าเนื้อดีค่ะ แล้วพอกินผลไม้เสร็จนะคะ เราก็เดินมาเจอร้านบิ๊กบะหมี่เอ็กซ์เพรสค่ะ วันนี้นะคะแพรสั่งเป็นข้าวหน้าหมูกรอบ ซึ่งน้ำราดที่ร้านนะคะ เขารสชาติไม่ติดหวานหมูกรอบหนังฟูกรอบดีนะคะ และนอกจากข้าวหมูกรอบจะเด็ดนะคะ ส่วนตัวแพรชอบเกี๊ยวกุ้งหมูแดงค่ะ ข้างในเขาจะเป็นกุ้งแบบตัวๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน เกี๊ยวกุ้งคือกรุบๆส่วนน้ำซุปกลมกล่อม และจากนั้นนะคะเราก็มาจัดนมสดตุ๋นร้อนของร้านคุณชายนมสด ซึ่งนมตุ๋นของร้านนี้นะคะ เขาจะใส่หน้านมนุ่มๆมาให้ด้วยค่ะ แล้ววันนี้แพรสั่งเป็นขนมปังปิ้งทาเนยน้ำตาลนะคะ เอามาจิ้มกินคู่กันบอกเลยว่าฟินมาก ซึ่งตัวนมตุ๋นร้อนนะคะ แพรสั่งแบบไม่ใส่น้ำตาลค่ะ รสชาติหอมมันนมที่สำคัญกลิ่นไม่คาวเลย และร้านสุดท้ายของวันนี้นะคะ แพรเดินมาจัดเมี่ยงคำย่าคำค่ะ ที่หน้าร้านเขาจะมีเมี่ยงแบบชุดกับแบบเสียบไม้ ตัวน้ำเมี่ยงนะคะ เขาจะเอาไปเคี่ยวกับมะพร้าวค่ะ ตอนเคี้ยวคือหนึบมาก อันนี้ไม้ละ ยี่สิบห้า ถ้าสั่งสี่ไม้เก้าสิบนะคะ ใครชอบของกินอร่อยๆนะคะ ห้ามพลาดเลยค่ะ ตลาดต้นสักสนามบินน้ำเปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงจนถึง สามทุ่มเลยค่ะ